สิเซาดีบ่น้อ
อ้อมก็มีอยู่องค์เดียวนี่ล่ะจ้ะ ถ้าอายสนใจ อ้อมก็สิให้เซา
ของแท้บ่ล่ะ
แท้ตัว
โอ้ คันของแท้เนี่ยอ้ายคือสิเมื่อยขนาดเลยวะ
เอ้า เป็นหยังล่ะไอ้ยิน
เอ้า อ้ายก็ต้อง ย่างตามไปบิณฑบาตทุกเช้าอะนะ
โอ้ย นั่นมันพระสงฆ์นี่มันพระเครื่อง
เครื่องเบนซินหรือเครื่องดีเซลล่ะ
เครื่องดีเซล เฮ้ ตกลงสิเซาบ่นี่
<laughs> สาวจ้าหยอกเล่นซื่อๆพอได้คำขำมวนๆน่ะนะ เราสิปล่อยเซาเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
15,000
ปาดโถ 15,000เลยบ่ อ้ายยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าของแท้หรือของปลอมนี่
ถ้าสงสัยหลายก็มาเบิ่งไกลๆ
เนื้อนวลขาวเนียนละเอียดยิบด้วยวะ
ขาวเนียนนี่พระหรือนม
พระจ้าพระ
เป็นจังไดแท้บ่ล่ะ
ของแท้จ้าแต่ว่าอ้ายแค่หมื่นเดียวเด้
โอเค ดิว
เอ้าดิวก็ดิว เอ้าดิวไปว่าอย่าง น้องแหวน อ้ายถามยังจะหน่อยแน่ เห็นพระเครื่องที่อ้ายเพิ่งซาวมาบ่ อ้ายหาจะได้ก็หาบ่พอ
เอา ก็บอกสิงน้องชายอ้ายมาบอกข่อยว่า เจ้าฝากเงินไปปล่อยเช่าว่าแม่นติ
เฮ้ย ไอ้ก็ได้ฝากมันไปปล่อยซาวด้วยน่ะ โตถึงมาหลอกเราได้นี่ งานนี้ไม่เรื่องแท้
ไอยินใจเย็นๆก่อนอย่าฟ้าวโมโห
เย็นมาไหวแล้วมันหลอกไอ้บ่มาหยังแต่คำนั้นมันหลอกเมียไอ้เนี่ยงานเนี่ยไอ้ยอมมาได้
เอา ไอยินสิไปไสน่ะอย่าฟ้าวไป
บักซิง มึงเนี่ยบังอาจมาหลอกเมียกูเลยเอาพระเครื่องกูไปปล่อยเศร้าอีกแมันบ่
แม่นครับเสียให้ผมเป็นจังไดล่ะ ช่วงนี้ผมเดือดร้อนเงิน ผมยืมเงินอ้ายดีๆอ้ายก็บ่ให้
แล้วมึงเอาไปปล่อยเศร้าหมองไหนวะกูจะไปเอาคืน
ร้านเฮียหนูครับ
แล้วก็ให้มึงมาเท่าไหร่
1,000ครับ
อย่างนะ1,000โอ้ยบักสิงบักโง่มึงเอ้ย มึงโง่บ่เราพระเครื่องเนี่ยกูซ่อนมาเป็นหมื่นนะเว้ย
ผมบ่ฮู้ดอกครับว่าอ้ายเซามาเท่าใด แต่เพิ่นให้มา1,000ค่ากรอบ ส่วนพระ มันเป็นของปลอม เพิ่นบ่เอาครับ
ของปลอมบ่นี่ โอ้โห กูบ่น่าเลยโดนอีกแล้วโอ้โห